สวัสดีครับ เอ็มธนูทองนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ DMAX 07 แปลงหน้า 2020 คันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ชุดคิด 2020 นะครับ ให้ดูหน้าเต็มก่อน ด้านหน้าเหมือนเป๊ะ ด้านข้างลงตัวนะครับ เปิดฝากระโปรงเลยครับ คันนี้ล็อกได้ด้วยนะครับ ล็อกกรเดิมกรหลักล็อกได้ กรตัวนี้ล็อกได้นะครับ แล้วก็มีการบิน safe ให้นะครับ ซ้ายขวามีอะแดปเตอร์นะครับ ดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ พี่บุ๊กลองปิดฝาครับ นี่ล็อกได้ปกตินะครับ ล็อกเสร็จปุ๊บใส่การบิน safe อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า body เดิมเนี่ยจะสั้นนะครับ ของตัวใหม่เนี่ยจะยาวกว่านะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบไฟก่อนส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ ลองเลยครับ 07 ไม่มี daylight นะครับ เดี๋ยวเราเสก daylight มาเข้าไฟหน้า on สวิตช์กุญแจครับ daylight ติดนะครับ เปิดไฟหน้าปุ๊บ daylight จะ drop 1 step นะครับ เอา test ไฟเลี้ยวหน่อยครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย อันนี้กระพริบเลย ตัดหมอกครับ นี่ตัดหมอก ครบระบบนะครับ สนใจสอบถามได้งานดิบแบบนี้นะครับ ใช้เวลาติดตั้ง 2 วันนำรถกลับไปทำสีได้เลย ฝากติดตามนะครับ ช่องทาง เอ็ม ธนูทองนะครับ Facebook เอ็ม ธนูทอง เพจร้าน เอ็ม ธนูทองนะครับ หรือเบอร์โทร 0863740324 นะครับ ฝากผลงานร้านด้วยนะครับ